แรกเริ่มก็คือตั้งใจที่จะสร้างนักเขียนบทละครโทรทัศน์หน้าใหม่ๆ เพราะเราเนี่ยมียุทธศาสตร์ว่าเราต้องการ ให้มีการผลิตสื่อที่ดีมีคุณภาพมีความหลากหลายและสะท้อนถึง สิ่งที่เป็น ของดีๆนะครับเรื่องราวดีๆออกไปเราก็ได้เริ่มจากกับสมาคมในการที่จะทำโครงการอบรมนักเขียนบทละครโทรทัศน์นะครับก็คือพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิต นะครับให้มีมากขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้กับ คนที่มีความตั้งใจมีพรสวรรค์นะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีโอกาสนะครับก็ให้เราก็จัดโครงการที่มี นักเขียนที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นคนเขียนบทละครชั้นนำของประเทศเนี่ยมาเป็นครูนะครับเทรนนิ่งให้หรือว่าอบรมพัฒนาทักษะให้ครับ แล้วประเทศไทยเนี่ยทุกพื้นที่เนี่ยมันมีเรื่องราวดีๆเยอะมากเลย นะครับมีของดีมีเรื่องราวดีๆมีเรื่องเล่าหลายพื้นที่หลายเรื่องราวที่มันรอการถูกค้นพบ นะครับการที่เราไปสร้างนักเขียนบทละครโทรทัศน์ที่เป็นคนในท้องถิ่นไปเอานักแสดงในท้องถิ่นแล้วก็ไปนำเสนอเรื่องราวในท้องถิ่นเนี่ยมันเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ที่มันซุกซ่อนอยู่หรือว่ายังไม่ถูกค้นพบให้สู่สายตาชาวโลกนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า เราต้องการบอกกับชาวโลกว่าหรือบอกกับคนไทยว่าทุกที่มีเรื่องราวดีๆหมด นะครับของดีแบบนี้ควรจะได้รับการ ส่งต่อ เล่าต่อแล้วก็ถ่ายทอดไปสู่สังคมวงกว้างครับ มันจะช่วยสร้างทั้งสิ่งที่เป็นมูลค่าคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็ช่วยสร้าง มูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยนะครับเช่นว่าเรามีฉากสัก ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย กลายเป็นที่เช็คอินของคนเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคนอยากไปค้นหา ก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนนั้นๆขึ้นมาได้โครงการฮัลโหลไทยแลนด์เป็นหนึ่งในโครงการที่กองทุนตั้งใจนะครับทำให้ มีการ สร้างสรรค์ ผู้ผลิตนะครับแบบครบวงจรเราไม่ได้สร้างแต่นักเขียนบทละครอย่างเดียวสร้างผู้กำกับด้วยสร้างนักแสดงด้วยและโครงการแบบนี้ครับจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอยากให้ติดตามนะครับ ช่องทางที่เราจะรายงานความคืบหน้าเนี่ยทั้ง เพจของ ฮัลโหลไทยแลนด์ และก็เพจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และที่สำคัญที่สุดคือทุกท่านเนี่ยสามารถมามีส่วนร่วมกับเราได้ลองสมัครเข้ามานะครับเราเปิดโครงการทุกปีนะครับ เปิดรับคนที่ต้องการที่จะเป็นนักเขียนบทละครหรือต่อไปเนี่ยที่เตรียมไว้ก็ต่อไปจะมีโครงการที่จะอบรมผู้กำกับหน้าใหม่ๆด้วยนะครับติดตามครับ